สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วตัวละครที่เข้ามาในเทศกาลสงกรานต์ในวันนี้นั้นก็บอกได้เลยว่าเป็นเทศกาลที่มีความเป็นไทยใช่ไหมตัวที่เขาก็เป็นตัวละครไทยที่เรียบร้อยนะครับผมยินดีต้อนรับน้องไกรทอง Evolution คนนี้นี่เอง โอ้โห ชาละวันอยู่ไม่ได้แล้วนะครับผมไกรทองมาแล้วเนาะความสามารถของน้องไกรทองนะครับผมก็คือโอกาสทะลุเต๋าทุกโอกาสนะครับผมมีโอกาส 40% ที่จะชาร์จ Super Soul นะครับผมสามารถชาร์จได้สุด 2 ขั้นถ้าเกิดว่าชาร์จไม่ได้นะครับผมก็บวกเพิ่มไปอีกเลย 15% ความสามารถต่อไปนะครับผมก็จะเป็นความสามารถเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันเนาะมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปยัง8ช่องด้านหน้านะครับการเคลื่อนย้ายไฟฟ้านั้นก็จะไม่ถูกสิ่งกีดขวางมาดักจับของเรานะครับผมก็จะทำให้เรานั้นไปข้างหน้าได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คเลยนะครับผมมันจะทำให้เรานั้นโจมตีศัตรูได้อย่างบ่มๆเลย ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นความสามารถในการก่อสร้างกับดักของสปริงนะครับผมเมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราเนาะก็ 50% วางกับดักสปริงไว้ตรงพื้นที่ใดก็ได้เลยที่เราต้องการนะครับความสามารถต่อไปของน้องนะครับผมก็จะเป็นความสามารถที่ตกเมืองของตัวเองนะครับผมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ 55% นะครับผมที่จะฮะ อ๋อต้องตกแลนด์มาร์คด้วยเหรอต้องตกแลนด์มาร์คของตัวเองอ๋อความสามารถในการ drop 55% นะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมก็จะทำการย้ายไปยังที่อื่นพร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 60% ที่จะเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวมายังตรงที่เราตกแลนด์มาร์คตัวนั้นก็เป็นความสามารถในการดึงใช่ไหมใช่และอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อศัตรูตกไปยังเมืองของเรานะครับ ก็จะใช้เอฟเฟกต์คาถาของไก่ทองเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังแลนด์มาร์กก็มีโอกาส 70% นะครับผมที่จะกักขังฟองสบู่เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส 35% ที่จะทำได้ต่อ2ลูก เอ้ยทำได้ต่อ1ลูก2 turn ก็คือถ้าตกแลนด์มาร์คขังฟอง และถ้าตกแลนด์มาร์คไอความสามารถทำลายเต๋าอะติดไหมแต่ถ้าตกเมือง1หลัง2หลัง3หลังอะทำลายเต๋า แต่ไม่ติด ฟองสบู่แน่นอนอย่างนี้ใช่ไหม น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคก็รวมๆแล้วมีกี่ความสามารถเนี่ย1 2 3 4 5 6ถ้าแยกเอฟเฟกต์ของไก่ทองก็7 8 8ความสามารถในตัวเดียวเหรอ โอ้โห นี่เป็นตัวละครที่จะมาล้มชาละวันแน่นอนแล้วใครเล่นชาละวันเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวก็จะมีชาละวันอีโวมานะครับผมรอเลยกันละกัน น้องก็จะมีเวอร์ชั่นแบบธรรมดากับตำนานนะครับผมอีโวกับตำนานเนาะที่เปลี่ยนแค่สีผมข้างหน้าให้เป็นสี แดงเอ้ยคุ้นๆเหมือนคนที่มิมูรุเสกมาราชาแห่งปีศาจชื่ออะไรไม่รู้ลืม เหมือนไปเลยเนาะ ปูจงหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนหลายตัวเลยอะ นอกจากนั้นนะครับผมน้องก็ยังจะมี costume ที่เป็น costume ของน้องเองที่เข้ามานะครับผมก็ขอเข้าไปดูในตำราตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะชุดแต่งกายไม่มีหรอกครับผมอยู่ในอัญมณีสมุนภาพต่างหากแล้ว เวอร์ชั่นไกรทอง Limited Edition ก็เป็นฉมวกทองนะครับผมพร้อมกับ ชุด bodysuit จะว่าชุดว่ายน้ำก็ไม่ใช่ แปลกๆมันแปลกๆขายอย่างนี้แล้วเหรอเกมเนี้ย <laughs> ความสามารถนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังแลนด์มาร์กเนาะมีโอกาส 60% ครับผมที่จะยิงอ๋อเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ก 60% ยิงระเบิดตามใจชอบพื้นที่แบบสุ่ม ก็รวมๆแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถของอะไรใหม่ๆเลยนะครับผมก็อย่างเดิมๆเนาะ แต่หาไหม เฮ้ยขนาดนี้แล้วไม่หาเหรอ ดูวิธีการหาก่อนก็แล้วกันนะครับผมเผื่อมันยากเนาะวิธีการหานะครับผมเนาะไกรทองเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมหอกของไกรทอง5อันนะครับผมถุงมือไกรทองอีก5อันแล้วก็สกออีก5อันอันสุดท้ายนะครับผมเป็นที่คาดเอวอีก5อันแล้วของ5อันทั้งหมดนี้นะครับผมสามารถหาได้จากการสะสมหนังสืออัญเชิญไก่ อุ้ยอะไรเนี่ยไกรทองนะครับผมทั้งหมด3ใบเนาะแล้วก็สมุด <laughs> ยอมรับว่าตอนแรกอ่านว่าสมุดกากไม่ใช่ <laughs> สมุดคาถานะครับผม ทั้งหมดอีก5อันนะครับผม เอ้ยทำไมการหามันแปลกๆมันเหมือนจะหาโคตรยากเลยนะ แล้วสุ่มวัตถุดิบ S เหรอ และ S อันไหนอันหนึ่งที่มันจะต้องหายากเนี่ย ทาง GM จะบอกไหมว่า S อันไหนหายาก แลกเปลี่ยนวัตถุดิบ อย่างละหนึ่งเอา pick up เลือกลูกบาศก์อ๋อ ฮะ แปลก ถ้าเกิดว่าเราขาดอันนึงอ่ะ อ๋อเผื่ออันใดอันนึงมันเกินมา แลกทำไมวะเนี่ย ลูกบาศก์แบบเลือกวัตถุดิบ S ก็เลือกวัตถุดิบที่เราเอามาแลกเนี่ยนะ แปลก เลือกวัตถุดิบอะไรอ่ะ pick up อะไรอ่ะทำทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ อ๋อเข้าใจก็ได้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดแพ็ค ที่อยู่ในร้านค้าก็จะได้การ์ด A ใช่ไหมแล้วก็เอา A มา up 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 ถ้าเกิดว่าเราทำอันนี้ไปด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าเราได้ S มาอันนึงแล้วอ่ะแล้วเรายังขาดการ์ดอันเนี้ยอีกอันนึงมันจะเต็ม5แล้วก็มาแลกเอาเนี้ยมาแลกอ๋อแต่มันแลกได้แค่2ครั้งเองเหรอ นึกว่าแลกได้หมด ก็คือหาไอ้พวกเนี้ยให้มันขาดอีกแค่2อันน่ะ แล้วก็มาเปิดแพ็คเนี้ยให้ได้ S อีก2อัน มันจะแพงเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้อะไม่รู้ไม่เคยทำคิดว่าจะทำไหมแต่แบบ ความสามารถอย่างน้องไกรทองอย่างเนี้ย แปลกเป็นตัวละครที่แปลกนะครับผมแปลกมากเลยเดี๋ยวขอไปดูราคาก่อน pick up rate มันเท่าไหร่ ในนี้ก็จะมีของทุกอย่างเลยแต่ส่วนมากที่สุ่มได้ก็น่าจะเป็น A กับ A บวกแหละนะ แล้วก็ร้านค้า Flash Sale เอามาขายอีกแล้วนะครับผม 99มีอะไรบ้างเนี่ย4อันเหรอ 5,000 ถึง500 ถึง 1,000 4 อันก็ 4,000 ต่ำสุด 2,000 รับไปเลยนะครับ อันคายเทพลึกลับ Evo แพ็กการ์ดตัวละคร Evo 1 อันไม่รู้อะไรบ้างแพ็กการ์ดพรีเมียมวัสดุสุดฮิต เกลียดคำว่าสุดฮิตมากๆเลย สุดฮิตมันไม่ได้ฮิตอย่างที่พูด มาดู pick up นะครับผม 1,200 เหรอ 1,200 1,200 แต่มีโอกาสปิดชัวร์ มันก็ดีกว่าเราไปเสียเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วไม่ปิดอะเนาะ คุ้มกว่ามั้ง อ่ะแนวทางในการทำแบบฉบับของลุงอเล็กซ์นะครับผมก็คือ ลุงจะทำการ เปิด ไอเนี้ย pick up อะ ให้ได้การ์ด S มาสัก2ใบก่อน เพราะว่าเผื่อไงเผื่อเราเปิด จนเจอแบบ2ใบแล้วเราได้ S บวกเลยอะเราจะได้ไม่ต้องหาแล้ว ใช่ไหม ใช่ถ้าเกิดว่าเราได้2ใบละแต่เราไม่ได้ตัวละครอะ เราก็ move ไปทำไอ้เปิดแพ็คธรรมดาของน้องแล้วเปิดหา เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมไม่เปิดให้มันครบ5ใบไปเลยอะมันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเกิดว่า pick up อันนึงมันมี5ใบ เอ๊ะ pick up แพ็คหนึ่งมี5ใบ มัน 1,500 มันการันตีอยู่แล้วดิว่าแล้วลุงจะคิดอะไรเยอะเนี่ย อันเนี้ย ไอ้การ์ด S 1อันอะเอา 1,500 เอ้ย 1,200 คูณ5เท่ากับ 6,000 เอา 6,000 คูณ5โห 30,000 เดี๋ยวก่อนขอคำนวณก่อน 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 30เติม0อีก3ตัว1 2 3หน่วย10ร้อยพันหมื่นโอ้โห 30,000 จริงด้วย โคตรแพงเลย แต่ทำไออีเวนต์เนี้ยไม่ถึง 30,000 แน่นอน สูงสุดก็น่าจะ 20,000 แหละ เพราะว่าน้องก็คงไม่มั่นหน้าที่จะ แพงไปกว่าตัวละครตัวนี้อยู่หรอกมั้งตัวเนี้ย ไอ้นี่แพงสุดแล้วนะไอ้ตัวเนี้ย ใช่ไหม ใช่ เอาเป็นว่าทำลายแผนทั้งหมดที่ลุงคิดไว้ซะนะครับผม ถ้าใครมาฟังถึงตอนสุดท้ายก็หาแบบธรรมดาเถอะเนาะ น่าจะถูกกว่า 10,000 ก็น่าจะปิดแล้วล่ะ ดีกว่าไปการันตี 30,000 ก็เกินไป 30,000 ส่วนอัตปานะครับผมเป็นแจ็คพอตเนาะ ได้จากร้านค้าแพ็กเกจนะครับผมก็ต้องซื้อใช่ไหม ก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อก็ไม่สน ซุปเปอร์ป่องแป้งมาแล้วนะครับ ใน โหมด ซูเปอร์บูม อ๋อ ปีนี้ไม่โผล่มาเป็นการ์ดเนาะ เพราะว่าซ้ำหลายปีแล้ว ปีนี้ยกให้น้องบริบรินะครับผม ส่วนปีนี้น้อง move ไปอยู่ซูเปอร์บูมไปที่เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายนะครับ น้องป่องแป้ง ยังไงน้องบริบริเฮ้ย น่ารักเป็นบ้าเลย เอาทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาแลกบริบริในนี้อีกทั้งที่เรานั้น มีให้เล่น แปลก ทำไมวันนี้มีแต่อะไรแปลกๆนะครับผม ลุงก็แปลก แล้วถ้าคนแปลกๆแบบลุงขอลาไปก่อนนะครับผม เพราะวันที่หน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าอะไรเกมเศรษฐีนะครับผมนะฮะวันนี้ลุงพูดอะไรผิดพลาดไป ก็ขอบอกไว้ว่าเพิ่งตื่นนะครับผมยังงงๆอยู่เนาะ <laughs> สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมเล่นนั้นให้มีความสุขนะครับผม อย่าลืมรักษาดูแลตัวเองด้วยเนาะ ไปละ จุ๊บจุ๊บ